สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งซีบีครับ ดังกว่าอุ๋งอิ๋งกับผู้จัดการนี่นะครับ โอ้
น้ำดีให้
ดังกว่าอุ๋งอิ๋งกับผู้จัดการนี่แหละคนก็ยังมาหุ่มผู้จัดการหลายแถวะ
เอาเสี่ยบี้มันคือซุ่ม
เอ๊ะ
ธรรมดาเด้อเบิ่งใส่สุดนี่
ยังวะ
โอ้
โอ้ คนมาหุ่มผู้จัดการไหม
เป๊ะ
โอ้พุ่นน่ะ
ไปจนให้พี่นิกกี้โพสต์หาว่าหายไปไสว่าซั่น
อืม ผู้ใดไปกวนนุ่มโจแล้วหุ่นไปแล้ว
สุดยอดไหมผู้จัดการไหม
เออครับ
กางเกงไหม
คันแต่งตัวบ่ดีเพิ่นก็จมไหมก็ต้องแต่งแบบนี้นะบ่อยากแต่งดอก
อื ม ไหลหาดไปทางพญานิกีเหรอรู้สึกว่าผู้จัดการสิเริ่มไหลหาดแล้ว
ฟอร์มเป็น
เกียร์สั่งมาให้เด้กางเกง
อ่า อ่า
สี่ห้าตัวพุ่นน่ะ
เริ่มไหลหาดไปคือกันละบัดนี้
พวกไปงานตกหลุมบัดนี้เดือก
อ่า เริ่มไหลหาดไปใส่กันแล้วอืม
อันนี้อีหยัง
ขอบคุณครับ ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆครับ
เดี๋ยวนอนนี่
ไม่ว่าแต่ให้เสียบีไว้โอ้ยสวัสดีมาแต่ไกลวะ <laughs> ว่าน่ะดังกว่าอุ๋งอิ๋งกับพุทธกาลนี่นะครับ พี่น้องเอ้ย
ไทยไปแน่ไทยไปแน่
เอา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 สีท้ายไปให้เอาเออดังกว่าอุ๋งอิ๋งกับพุทธกาลแหละครับสมงนี่ครับเบิ่งเนี่ย
ไทยนะครับ
โอ้ถ่ายเล่าเนี่ยถ่ายเล่าเนี่ยครับพุ่นถ่ายเล่าน้ำเนี่ย
เห็นแต่
เห็นแต่ในคลิป
เห็นแต่ในคลิป
เออที่ไหนแต่โอ้ยคนผู้บักดี คนผู้บักเออยองเอาแม่ยองเอายองยองเอาแม่ยองเอาแม่
เอ้านี่นี่เปลี่ยนรถนะครับ
เดี๋ยวบรรยากาศมาเดียวแม่โอ้
เรียนนนท์
เฮ้ยว่าว่าถึงความรู้สึกให้ฟังหนะครับว่าถึงความรู้สึกให้ฟังหน่อยครับ
เอ่อรู้สึกตื่นตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาบ่ทันเคยมีบรรยากาศแบบนี้เที่ยครับผม
อ่า ครับ บรรยากาศผู้มาขอถ่ายรูปบ่โอ
แม่นแม่นครับผมบ่คิดว่าเจ้าของสิปานนี้นะครับผม
้ คิดว่าเจ้าของสิ
เห็นแต่อุ๋งอิ๋งกับบอสโจไหม
คิดว่าเจ้าของสิดังปานนี้บ่นี่ฮะ
ก็บ่รู้ว่าคำว่าดังนี่มันคืออิหยัง
ดังคือคนรู้จักตัว
หมายถึงว่า
คนรู้จักคน
คนรู้จักเป็น
รุมล้อมคนทักทายอ่า
จำนวนมากจั่งซี้บ่เออ
คนทักทายแล้วคนขอถ่ายรูปจังซี่ตัวคือเอิ้นคนดังเพิ่นโอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
เออ อ๋อ อ๋อพอกันใช่ไหม
อันนี้คือ เอฟ ซี ที่มารอรอนะครับ
พี่พี่
ครับ นี่เห็นบ่
มองทุกเมื่อทุกคลิปเด้อ
นั่นเห็นบ่จังซี่ตัว
อ่า ผู้จัดการมาหา
เออ
โอ้ยคนบ้านเดียวกัน
สเรน
สุดยอดกำลังเก่งตอนนี้
ดูแลกันต่อไปเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน
อ่า
ครับโอ้เบิ่งทุกคลิปครับเบิ่งทุกคน
ครับ ครับ
เบิ่งเบิดมือพร้อม
มื้อนี้ฮอดว่าจืนว่าหยังหม่องจอดรถนี่จอดได้เป็นสองแสนคันครับนี่
พอผม ผมขับวินนะครับ
ครับ
ผมก็เบิ่งเบิดมือ
ครับ
สุดยอดลูกสาวลงมาแล้วครับอ้าวลูกสาวมาแล้ว
พูด นั่นลงล่ะ ครับสวัสดีครับ
ไว้ทำไม
เอา
เอาแบบนี้เนาะแม่เนาะเอาแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
คือหล่อแท้อะมันเดียวอ่ะ
โอ
บนชุดไหมอุ้ย
้
เป็ด
เสื่อมอ้อยล่ะพิษใส่
สวย
ใส่ไหนนี่
ใส่เสื้อหรือใส่กระโปรง
ไซส์ M เหรอเนี่ยกีฬาต้องใส่ไซส์ S
เอ้ยใส่ชุดเดท
พ่อพ่อใส่ละ
กีฬาต้องใส่ไซส์ S เด้อันนี้ไซส์ M เด้นี่
เอ็ม
เดี๋ยว
เข้าแถวฟังพุ่นเลยครับเข้าแถวฟังพุ่นครับ ฟังพุ่นครับ
เลยแบบนี้นะครับ
ผู้ใดที่ท้ายกับให้พี่หมอนให้พี่หมอนนั่นเลย
เปลี่ยนมันคือหล่าผู้ให้แท้
เอาแถวเดียวครับขอแถวเดียวนะครับ แถวนี้แหละครับแถวนี้แหละครับ
หล่ามันเป็นตะตีแท้
เรียบร้อยบ้าน
เป็นให้แม่หน่อยลูกแม่ดูทุกวันเลย
พี่หมอนสวัสดีครับ
พี่หมอน
นู่นน่ะโอ้ย
ขอถ่ายรูปหน่อย
อ่อนซอน เอา โทรศัพท์อยู่ไหนครับ
เอาโทรศัพท์อยู่นี่ถ่ายรูปให้หน่อย
ครับ
ดูลูกสาวดูทุกมือ
เตรียมกล้องเตรียมกล้องเลยนะครับ
เอา ถ่าย ถ่ายรูป
เปิดกล้องไว้เลยนะคะ เปิดกล้องเลยนะคะ เปิดกล้องไว้เลยนะคะ
เอาตัวสิแบวรถ
ผ่านเอ้ยบอกว่ามืออื่นมืออื่นมืออื่น จะไม่อยากให้กูดูเนาะ
คือว่าไป เจ้าคือว่าแล้วเที่ยวคนไปไป
ไปมืออื่นไหม
คือว่าไปแต่พื้นที่รถจะได้
ก็มือนี่แหละที่ไป
ไอคิวถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหมลูก ต่อคิวไปต่อคิวเลย ไปต่อคิว
อบจนเหมือนอยู่ในเตาอบเลย
มีกล้องนี้
เส้นเส้นแบ่งให้พ่อนะ พ่อเบิ่งทุกมื้อเด้อลูกเด้อเบิ่งตั้งแต่ลูกขึ้นเวทีมาเลยตั้งแต่ เดี๋ยวนะพี่มอนไอ้ไอ้พาราวุธ
พอย่างไป
ยังไม่ได้ยินกันนะครับ
เออเส้นตรงนี้
หันหลังโน้ตไทยก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
กล้องมาเลยนะ
รางวัลนี้จะรางวัลพวกนี้มาให้
มาไรมาแล้วมาไร
เพื่อนตามมา
ให้น้องถือก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาแล้วค่ะมาบาย
แม่ไม่ได้จับเมื่อกี้แม่ไม่ได้จับมือนะแม่
อ่าแม่
เข้ามาเลยครับ
ลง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 ไปแล้วคลิปมาลงขึ้น
แต่เหมือนเหมือนตอนนี้อยู่ประมาณบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสาม
ถ่ายรูปเข้าแถวด้านบนหนู
ถ่ายแล้วนะคะ
ถ่ายรูปให้ป้าออกก่อน
มองกล้องนะคะ
ฝรั่งฝรั่งก็เลยไปสู้กัน ค่ารถเมื่อ หกพันคน
มา ชุดแหม่
ชุดช่วงชุดชุดผู้ข้างหลังเห็นไหมชุดผู้ข้างหลัง
แต่ว่าได้ใส่
ครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ